ทำไมทุกอย่างถึงกลายเป็นแบบนี้ หรือว่ามัน ผิดพลาดตั้งแต่ตอนนั้นกันนะ เปิดเทอมวันแรกแล้วสินะ ตื่นเต้นจัง ถ้าได้เจอเพื่อนดีๆก็คงจะดี ยังไงก็เข้าไปข้างในก่อนดีกว่า เราเรียนชั้นนี้สินะ
หลบไปนะ
โอ้ย
โทษทีพอดีเรารีบมาก
ไม่เป็นไร
นึกว่าจะสายแล้วซะอีก
ว่าแต่เธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ที่หัวนิดหน่อย แล้วเธอล่ะ ให้พาไปห้องพยาบาลไหม
ฉันไม่เจ็บมากหรอก ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
ไม่เลย ฉันเป็นคนวิ่งชนเธอ ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ ขอโทษอีกครั้งด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ
อ๋อ ฉันชื่อโยรุนะ
ฉันชื่อมิจินนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เหมือนกัน โยรุอยู่ห้องไหนหรอ
ห้องห้าน่ะ เธอล่ะ
ห้องเดียวกันเลย
จริงเหรอ นี่ถือว่าฟ้าส่งเรามาเป็นเพื่อนกัน หรือเปล่า
ฉันก็คิดว่างั้นนะฮ่าฮ่า
อัดดังแล้วนี่
งั้นไปเรียนกันเถอะ
พักเที่ยงแล้ว เธอหิวหรือเปล่า
ไม่ค่อยหิวนะ โยรุล่ะ
ไม่ค่อยหิวเหมือนกัน
ฉันว่าจะทักตั้งนานแล้ว
อะไรเหรอ
โยรุสวยมากเลยนะ เพื่อนเพื่อนในห้องก็พากันชมโยรุ ไม่หยุดกันเลย ฉันล่ะอิจฉาจังคนหน้าตาดี
แหม ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก มิจินเองก็น่ารักมากเหมือนกัน
เขินจัง
ฮ่าฮ่า
ฉันถูกใจโยรุมากเลย
ฉันเองก็เหมือนกันนะมิจิน งั้นต่อไปนี้เรามาเป็นเพื่อนสนิทกันเถอะนะ
ได้เลยมาเป็นเพื่อนสนิทกัน ฝากตัวด้วยนะโยรุ
อือ
เริ่มหิวแล้วล่ะ
งั้นไปหาอะไรกินกัน
โอเคไปกันเถอะ เห็นว่าที่มินิมาร์ทมีของอร่อยเยอะมากเลยนะ
จริงเหรองั้นรีบไปกันเถอะ ขนมอันนี้น่ากินเนอะ
นั่นสิ ฉันซื้อบ้างดีกว่า อันนี้ก็น่าอร่อยนะโยรุ
ไหน
นี่เลย
ๆ ว้าว สองน่ารักจัง
เนาะเนาะ
อยู่ไหนนะหาไม่เจอเลยแฮะ
นี่นี่ดูคนนั้นสิ
เหมือนเขาจะหาอะไรอยู่นะ
นั้นเราไปถามเขาดีไหม
โอเค
โทษทีนะ
ต้องการให้ช่วยหรือเปล่า
ฮะ อ้อ พอดีผมหาขนมอยู่นะ
แบบไหนเหรอ
หรือว่าจะเป็นขนมสุดฮิต
ใช่แล้วล่ะ
พอดีอยู่ทางนู้นนะ
ฉันทางด้านซ้ายนะ
โอเคขอบคุณพวกเธอมากนะ
ได้เวลาเข้าเรียนแล้วไปกันเถอะ